โรงเรียนวัดศิริมงคลตั้งอยู่ใกล้กับวัดศิริมงคลติดแม่น้ำท่าจีน ในเขตตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งภาพเดิมที่เคยจำได้เมื่อหลายปีก่อน ที่นี่มีนักเรียนเพียงไม่กี่คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่เหมือนกับว่าจะต้องถูกควบรวม แต่วันนี้ค่ะโรงเรียนวัดศิริมงคลเปลี่ยนไป ตั้งแต่เด็กนักเรียนที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด พุ่งสูงกว่า หกร้อย คน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งนักเรียนไทยจากเดิมที่มีไม่ถึง สิบ คน ตอนนี้ก็มีมากกว่า สามสิบ คน และกำลังจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ จากการสอบถามไปยังนายเกียรติกูลเหล่ากอดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศิริมงคล
ค่านิยมสิบสอง ประการ
ถึงสาเหตุการเพิ่มขึ้นของนักเรียน
สิ่งต่างๆซึ่งลงไปสู่ตัวเด็กแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องการของสังคม
ซึ่งผอ. บอกว่าเป็นเพราะเราให้ความสำคัญกับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือว่าเด็กต่างชาติต้องได้รับการศึกษาที่มีประสิทธิภาพจบแล้วต้องมีงานทำ
ความซื่อสัตย์ความอดทน ความขยันหมั่นเพียร เคารพครูบาอาจารย์นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราปลูกฝังเด็กจน
ซึ่งตอนนี้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของที่นี่ก็สูงกว่าระดับประเทศ และอยู่ในระดับกลางค่อนข้างสูงในระดับจังหวัด ความมุ่งมั่นตั้งใจนี้จึงทำให้ผู้ปกครองคนไทยเชื่อมั่น ที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่มากขึ้น สิ่งที่ย้ำถึงการพัฒนาก็คือตอนนี้ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในการสร้างอาคารหลังใหม่ สาม ชั้น สิบแปด ห้องเรียน และจะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเป็นอาคารเรียนที่โรงเรียนไหนๆก็ยังไม่มีค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ผู้อำนวยการนำเสนอก็คือการบรรจุวิชาหุ่นยนต์เข้าไปในหลักสูตร ให้ได้เรียนกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก กับการเรียนโปรแกรม Scratch โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกนำมาพัฒนาเพื่อใช้งานในรูปแบบบล็อกคำสั่ง
แล้วถ้าเราจะกลับมาเห็น เราต้อง
ต่อยอดไปสู่การเขียนโปรแกรมรองรับการเข้าสู่ยุค ห้าจี ซึ่งผอ.บอกว่าการเรียนการสอนวันนี้ต้องมองให้ไกลถึงการพัฒนาในอนาคตด้วยค่ะ
ตื่นเต้นแล้วว่าจะเรียนอาจารย์ก็ จะลุ้นตอนสอนสอนเนี่ยค่ะเวลาทำ
สภาพชุมชนหรือของจังหวัดเรานะครับ เราบอกว่าลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เราต้องรู้ประจักษ์ภาษาเมียนมา ที่นี่เราเปิดสอนภาษาพม่าเพื่อการสื่อสาร วิชาที่สองที่เราเน้นคือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราเปิดวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับ และวิชาหุ่นยนต์ซึ่งเป็นวิชาเพิ่มเติม เรามองถึงพรบการศึกษาแห่งชาติยุทธศาสตร์ของชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งบอกว่ายุคที่หนึ่งคือยุคเกษตรกรรม ยุคที่สองคือยุค อุตสาหกรรมเบา ยุคที่สามคือยุคอุตสาหกรรมหนัก และประเทศไทยต้องการก้าวสู่ยุค นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ ตัวส่วนนี้เป็นส่วนของนวัตกรรมและเทคโนโลยี แต่โรงเรียนวัดศิริมงคลของเรา เรามองก้าวไปคือยุคที่ห้าของอเมริกาและยุโรป ห้าจี ของเราคืออะไร ห้าจี คือการที่ หุ่นยนต์ เอ ไอ ทำงานแทนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ แท็กซี่อัตโนมัติต่างๆนะครับ วิชาหุ่นยนต์เราใช้ การเรียนการสอนโดยโปรแกรม Scratch นะครับเป็นหลักนะครับซึ่งโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมง่ายๆในการจัดการเรียนรู้นะครับให้นักเรียนนะครับสามารถ ต่อยอดในการเขียนโปรแกรมเด็กที่นี่จบป หนึ่ง ไปสามารถเขียนโปรแกรมได้ส่วนป สี่ ถึงป หก เราใช้โปรแกรมจากคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจะมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับซึ่งอนาคต เด็กที่จบจากเราไปได้เนี่ยจะสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้ในอนาคตครับ
ตอนนี้โรงเรียนวัดศิริมงคลได้รับการสนับสนุนทั้งจากทางวัด ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน อีกทั้งสถานประกอบการระดับชั้นนำของสมุทรสาครก็ให้ความร่วมมือ เพราะมองว่าที่นี่จะผลิตแรงงานฝีมือ ป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ อีกทั้งยังได้มีการบันทึกความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งยังได้เป็นต้นแบบของโรงเรียนที่เรียนร่วม ส่วนวิชาหุ่นยนต์นั้นผอ.บอกว่าเด็กนักเรียนของที่นี่ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันประกวดหุ่นยนต์ที่ไต้หวันด้วยค่ะ ด้านครูกันที่มาบุญเรือน ครูรายวิชาหุ่นยนต์โรงเรียนวัดศิริมงคลบอกว่า การนำรายวิชาหุ่นยนต์เข้ามาสอนอย่างจริงจัง เชื่อว่าจะเป็นการพัฒนาเด็กในด้านความคิดการทดลอง และต่อไปในอนาคตโลกเราก็ไม่พ้นการนำเทคโนโลยีด้านนี้มาใช้ดังนั้นเริ่มก่อนเติบโตก่อนก็จะมีชัยไม่กลายเป็นเด็กตกงาน และจากการสังเกตนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าทุกคนรู้สึกสนุกไม่เบื่อแถมยังเห็นแววเห็นไอเดียทางด้านนี้ของพวกเขาอีกด้วยค่ะ
ถ้าชั้นอนุบาลจะเรียนอีกหนึ่งอย่างค่ะแต่พอขึ้นประถมมา ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะแล้วก็จะมีเป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมอะค่ะอันนั้นจะเป็นของพี่โตโตประมาณป ห้า ป หกค่ะใช่ค่ะจะต่างกันเรื่องของภาษาที่ใช้หรือตัวตัวคำสั่งที่ใช้ค่ะจะยากขึ้นอย่างเช่นของน้องประถมต้นเขาจะแบบเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่พอเป็นพี่ประถมปลายอะค่ะเขาจะฝึกเรื่องของการมีเงื่อนไขเพิ่มฟังก์ชันเงื่อนไขแบบ ถูกผิดใช่หรือไม่แบบถ้าใช่ไปทำอะไรต่อถ้าไม่ต้องไปทบทวนแล้วทำต่อจนกว่าจะถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเงื่อนไขมันจะเพิ่มขึ้นตามระดับชั้นของเขาค่ะ
นายเกียรติกุลเหล่ากอดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริมงคลยังบอกอีกว่า
การจัดการเรียนการสอนของวัดสิริมงคลนะครับโรงเรียนวัดสิริมงคลของเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนโดยมี
ถึงแม้ที่นี่จะมีนักเรียนที่เป็นต่างด้าวเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่เชื่อว่าไม่ได้กระทบต่อการพัฒนา เพราะเรามุ่งมั่นทุ่มเทด้านวิชาการมากกว่าการพัฒนาด้านสถานที่ และดูแลเด็กทุกคนด้วยความรัก รับเด็กทุกประเภทเข้าเรียน แม้กระทั่งเด็กที่มีการพัฒนาช้าหรือเด็กที่เข้าเรียนช้า โดยจะเห็นได้ว่าในระดับชั้นป หนึ่ง นั้นจะมีเด็กตั้งแต่ สี่ ขวบไปจนถึง สิบหก ปีเรียนอยู่ห้องเดียวกัน เพราะนั่นคือข้อจำกัดบางอย่างของเด็กข้ามชาติ ซึ่งบางคนยังขาดโอกาสทางการศึกษา แต่เราพยายามที่จะดึงเด็กเหล่านั้นออกมา เพื่อให้เขาได้รับการศึกษาอย่างที่เขาควรจะได้รับค่ะ
ที่สุดเลยคือความรักในการเรียนการเรียนรู้นะครับและการเคารพครูบาอาจารย์ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของสังคมไทยนะครับเราปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทยให้เขาค่านิยมสิบสองประการสิ่งต่างๆซึ่งลงไปสู่ตัวเด็กแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องการของสังคมหลักความซื่อสัตย์ความอดทนความขยันหมั่นเพียร สำคัญที่สุดคือเมื่อเราพัฒนาแล้วชุมชนสมุทรสาครของเรา จะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญไม่เกิดโรคระบาดไม่เกิด สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นมา ทางโรงเรียนวัดศิริมงคลถึงรับเด็กทุกประเภทเข้ารับการศึกษาครับ